สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2565 นะครับผมก็มีรายการที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหหลายรายการเลยเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับผมก็จะมีสิ้นสุดนะครับ2โครงการใหญ่ๆนะมีโครงการไหนบ้างนะครับมาดูข้อมูลกันเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของรายการแรกนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้วันที่ 31 ตุลาคมนะครับผมก็จะมีการโอนเงินสำหรับในผู้ที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตร 800 บาทนะครับผมก็เดินทางแล้วก็จ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 นะครับถ้าท่านไหนนะครับผมที่ยังไม่ได้ยื่นรับสิทธิ์นะอันนี้ก็สามารถที่จะยื่นรับสิทธิ์ได้นะครับในส่วนของการรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะรับสิทธิประโยชน์เพื่อผู้ประกันตนนะครับรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับเดือนละ800 บาทต่อบุตร1คนนะครับคราวละไม่เกิน3คนนะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับในการรับสิทธิ์นะครับเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 39 จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า12 เดือนภายในระยะเวลา36 เดือนนะครับก่อนเดือนที่จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนนะครับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะอายุตั้งแต่แรกเกิดครับจนถึง6ปีบริบูรณ์นะครับจำนวนคราวละไม่เกิน3คนผู้ประกันตนพ่อหรือแม่สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้1สิทธิ์นะครับอันนี้ก็ลองตรวจสอบดูเงื่อนไขนะครับ ในส่วนของการหมดสิทธิ์รับเงินนะกรณีสงเคราะห์บุตรนะครับเมื่อบุตรมีอายุครบ6ปีบริบูรณ์นะครับบุตรเสียชีวิตนะครับยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นแล้วก็ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขนะครับในกรณีที่จะหมดสิทธิ์รับเงินนะครับตัว800 บาทนะครับเพราะนั้นลองตรวจสอบดูนะวันนี้นะครับถ้าใครมีโปรแกรม SSO ของประกันสังคมอยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านเข้าไปสามารถที่จะดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดนะครับต่างๆเกี่ยวกับการจ่ายเงินต่างๆเนี่ยนะครับชัดเจนอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็สามารถที่จะตรวจสอบรายละเอียดได้นะครับนี่คือรายการแรกนะครับที่จะมีเงินเข้าในวันนี้นะครับลองตรวจสอบดูนะครับในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 นะครับ ไปต่อนะสำหรับในเรื่องของประกันสังคมนะครับตามที่หลายท่านติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับก็คือเริ่มตุลาคมก็เดือนพฤศจิกายนรวมไปถึงเดือนธันวาคมก็จะมีการลดส่งเงินสมทบนะครับในส่วนของมาตรา 33 นายจ้างและก็ผู้ประกันตนนะครับก็ลดเหลือฝ่ายละ 3% นะครับนี่ก็เป็นการช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการลดอัตราการส่งเงินสมทบนะครับส่วนในเรื่องของมาตรา 39 นะครับผมก็ได้รับ 3 เดือนเหมือนกันนะครับก็จะส่งในเรื่องของเงินสมทบเนี่ยเหลือเดือนละ240 บาทต่อเดือนนะครับก็ 3 เดือนยาวๆเหมือนกันครับไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 265 นั่นเองนะครับก็ลองตรวจสอบดูนะสำหรับท่านไหนที่กำลังนะครับที่จะจ่ายในเรื่องของเกี่ยวกับเงินประกันสังคมนะครับก็ตรวจสอบประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายการต่อมานะครับก็จะเป็นสิ้นสุดและก็จบลงนะครับเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับผมซึ่งก็เป็นโครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะครับวันนี้วันที่ 31 ตุลาคมนะครับวันสุดท้ายสำหรับในเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับ800 บาทนะครับผมก็จะจบลงภายในช่วงเวลา 22.59 น.นะครับเพราะนั้นท่านไหนที่เขาเรียกว่ากำลังนะครับใช้อยู่หรือใช้ยังไม่หมดนะครับก็ลองตรวจสอบดูนะครับก็วันนี้นะครับวันสุดท้ายในการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 นะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะในเฟสต่อไปนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าก็มารายงานกันแบ่งปันข้อมูลกันครับ ต่อมาครับสิ้นสุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องของโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 265 ก็จะมีสิ้นสุดในการลงทะเบียนวันนี้นะครับ31 ตุลาคม 265 นะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับใครที่ดำเนินการนะครับตรวจสอบมาตามรอบก็อย่าลืมนะครับวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายนนะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับสถานะที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันสุดท้ายนะไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ดีหรือจะเป็นในเรื่องของการไปลงทะเบียนนะครับผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนก็แล้วแต่นะครับผมก็สามารถที่จะยื่นนะครับในเรื่องของรายละเอียดหรือว่าลงนะครับรายละเอียดต่างๆให้สมบูรณ์และถูกต้องแล้วก็เข้าไปตรวจสอบสถานะนะครับสถานะที่นะครับชัดเจนนะครับแล้วก็รอในส่วนของมกราคมปี 66 ก็คือขึ้นแบบนี้นะครับผลการลงทะเบียนนะแบบนี้สีเขียวแบบนี้ขีดถูกนะครับแบบนี้ด้านบนนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นสีแดงแบบนี้ยังไม่สมบูรณ์นะแล้วท่านก็ต้องไปตรวจสอบก่อนว่าไอ้ที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันเกิดเหตุเพราะเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ไปแก้ไขตามข้อมูลนะตามคำแนะนำในส่วนของสถานะที่เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นสีเขียวแบบนี้นะครับท่านผ่านด่านที่1นะครับก็นะไม่ต้องทำอะไรรอไปในส่วนของการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับพิจารณาคุณสมบัตินะครับของเดือนมกราคมนะครับปี 2566 อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการสิ้นสุดการลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับจบที่ 31 ตุลาคมนั่นคือวันนี้นะครับ ไปดูกันต่อครับในส่วนของเงินเข้าอีกหนึ่งรายการสำหรับวันพรุ่งนี้นั่นคือวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 รายการวันที่1เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเงินซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคโอนเข้าบัตรคนจนนะครับ200 ถึง 300 บาทนะเพราะนั้นก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในปัจจุบันนะครับทีนี้หลายท่านก็ถามมาว่าเราใช้ไปถึงไหนนะครับก็ต้องบอกว่าใช้ไปจนกว่าจะมีการประกาศนะครับใช้สิทธิ์รอบใหม่ในปี 2566 นั่นเองนี่ก็เป็นลักษณะของการแจ้งกันนะครับส่วนรายการอื่นนะฮะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะครับต่อเนื่องสำหรับใกล้ถึงวันแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งปันให้กับทุกท่านเห็นภาพรวมนะว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็เตือนกันแจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบเพื่อนะครับรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะผลประโยชน์ของเรานั่นเองนะครับเอาละภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ